มาเบิ่งเพลินรับมือโปรเ้อะนะกระซามนี่หรวจล,ลายเนะเาะตอนนึ่งเนาะอ๋ออัปเดตกสอนงานเบาทองวันสอน,สอนดึงเอาเด้อหน่องเด้อวิธีการาขักคัก à, bung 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 à, bung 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 có bung hết bung bung thôi, bung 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 rồi đó bung bung cứ bung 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 เดี๋ยวเขาเจาเป็นเขาเจาะไปไปป้าเหรอเออเอาเนี่ย <c oughs> <c oughs> โอ้ยคือว่าแล้วมาทํางานกาับใเล่านี้ีเราก็สิคือว่าเลยเนาะเอาเนี่ยก็เรียกแล้วง่ายก็เอินเอินหาเวลากงเวลามีงานกงเอินหาเอาแหละจะไหนบ่ นิยมอย่าอองนี้เนาะแต่ววเ่ดวงเนาะเ็วงาะตัวแล้วมาเห็นันอคนถือใจเนะาะก็ไดิเสธกม่ได้แล้วอ๋อ <c oughs> ขรักขักบมาบังวดลายกันในตู้คำ โอ้การสอนของฝันหมดธรรมดาเนาะลวดลายเาโอ้เอาเบ่งอไเขียเขยอะเออลวดลายลวดต่างๆตัวได้มีหินกับขวดออกเนาะใส่ความอดทนขนาดได้พ่อแม่พี่น้องเ้ย ใส่ความพยายามขนาดเด่นิใส่ความพยายามเติบจะได้ละ่ะสิเมื่อแล้วอยิางนี้น่ะโอ้ยเนาะเข่ายังว่เวาเธอระซุกขันขามันซุกเลยช่วยให้ก็ได้มั้ยไอเป็นนี่ดอกไหนนะ่ะช่วยให้ก็ได้บับวบาบพาวะขันพาวห้งไอช้ช่วยให้ก็ได้วะใกล้หรอเปล่า,ไ,าลไปไอ้สิ มันด้นบ่นี่ยังอันใกล้เราปะใกล้เลยก็หระส่เออหานาทีได้บ่หานาทีได้บ่นี่ขันโมโดนไอ้ช่วยให้ก็ได้เลยช่วยกระต่ายไหนว่าตัวนี้หรอวะตัวไหนบอกแต่อันแบบไม่หนีนะครับแบบตักใสเออเออเดินดินเดิเออข้่าอยู่กันข้าวเบียกบ่เมื่อเอาเผื่อเงินอ้ายตัว เกแบบลุมิตานบบย่กล้เตอเปล่ะใกล้เต๋อบ่ะตัวุู้ทางทางขมาทางทางขมาบรรทัดวัี้กบอันเลนใหญ่เออทางบรรทัดเขาหนีเด้กไก่หนบอทางไปหนิบอทางทางทางไอเขามาจากอันนั้นสวรรค์ครับบอเออกับไก่มาได้แล้วเลยขมาลักซึโสะในการซีนีบอเขาเพี้ยนไปวันหักเสือเด็กใหญ่โอ้ท่นแค่นั้นบ่เพิ่นเจ้า มันเขา่าปไปอีกบ่เข่าไปปไปอีกบ่แค้มทางบ่แม่ดูแค้มทางเข่าไปมันก้ะมันก็มีไทยมือสมื่นเลยหนึ่งเออไปพีซ่ะไปไอันนี้จัดการให้หรอกอีกานาทีเนาะอีกานาทีบ่ชี้นาทีเนาะจะได้อช่วยให้หรอกโอ้ทำเลยเด้นหนิคนก็อยากเมื่อเนาะ นอ้นองพามีนก็บอเห็นมาวะเสือทายอยู่บ้านเอาลูปเลยลูกเลยาก็อัปเดียเนี้ยน่ะโอ้นำ้ <c oughs> นำนำ้ <c oughs> นำใสน้ำใสน้ำใสใจสะอาด โอ้โหโดดลายเนาะสีมือบบธรรมาดาใส่ล่าดนอยู่เด้เป็นสมุวคนเด้กกับเสิเดยวระวังเด๋มาแต่อันดีเดียวาในโต๊ะไป๊นี้ เดี๋ยวสิยสวยให้ดอกันบ่มีไผกันบ่มีไผสิยสวยแล้วทาราที่กับเบิดแล้วโอ้จ้าก,กับติดไฟปลาไว้อยู่เนาะคำนะเมืออ่อได้เนาะสาวเลาแก็กลางผีนหน้องเมื่อจะได้กัน่าบาลังก์กับ คินีนก็สิบไร่บ่ได้เนาะบาลันกันบาลันกันล่อถห่าหน้องไซพามีเพิ่นแล้วก,ก็สีเมือเลยพี่น้องสิบไร่มือเลยบ่ได้มาบบดนี้บาลันกับสูง่ง,สง,งานลายบอลอยู่เนาะไปไลายที่ลายบอลก็แบง่งแบ่งไปถ่ายลายบอลเนี่ยพี่น้องตา สิ่งใดกับบอลพีชแล้ว่าสิ่งใดที่ถ่ายมาถือบอ่งงามกับแนะนำบอลลันเนาะบอลลันกับเป็นยูทูบเบอร์มื้อไม่บอลยังไงซะกำลังเฮียนถ่ายนะนะบอลกาไปทางใดนได้บอลลันโบบอลกาไปทางอื่นมีแต่ซีมาแบบใกล้ๆแหละมาบอลสบายใจนะจะได้กะแต่ว่าบอลนี้ถือว่าเป็นบอลที่สบายใจสุดแล้วก็มีเอฟซีไลน์เนาะเขามาฟังมาส้มไลน์เนาะ ่าเดี๋ยววันรันก็จะเป็นสายเขาไปเปนก่อน,นแป๊บหนึ่งก่นอนเพราะว่าน้องแหล่มือ่อสายเขาไปก่อนเป็นกันเองหากปุริลึงพิน่นหลายบันไดแต่เสียดเสียดไห้เพิ่น,นยังไงสายเขาหายเด้อท่านมวยไทยสายหายอ๋อพ่อเหรอ เออขอขอบอกน้องกันเมื่อพอหยันน้องนี่หยันพอชิซายเขาให้เอออีพอเสียดเนาะบ้าของหนามผันใหญ่เลยเนาะใหญ่แห้งอยู่เลยอุ้อนเฮือนผันงามเนาะกว่าสองสันขึ้นเดียบรอยโอ้แดนอันนี้เศร้คุ้นเศเลยนี่เหมาะสมเลยอจากใดเด้จากหลัง ต่งหามสาวคนเศ้าเนาะดินแดงดินงามนำซุ่มพี่น้องเอ,อ้ยจะไดนกัะเห็ดโบในไ่บันไดพอได้นอนคือสิขาขนาดนะบาลานะแบบเห็ดแล้วก็เห็ดห้องนอนห้องเดียวนะเอาอยางไงห้องนอี่ก็ห้องขับเขกมลดห้องน้ำเห็ดสองบ่อนเนาะข้างนอกและเห็ดข้างในบาลานะราะว่าเห็ดนอนต่ตัวเองบนพักผ่อนไว้อย่างไงซะพันคิดถึกแล้วเนี่ยมาสางเฮือนไว้เนี่ย เป็นดินงามนำซุมไฟฟ้าสตาร์ทขมามพูดนะก็ะจะเหตุของไฟฟ้าเด้ยนี่กทิติ์หนาบาลันสิมาสิมาส,สิมาเบิ่งก่อนสิหาเงินจากสองปีจากพนจากสี่ปีนี่สิพนเอาเนาาพี่น้องจะอะไรกันอ่าคลิปนี้กับบาลันกับสิจบเพียงเท่านี้เนาะ คลิปนี้กับบุษบุมี่ยังหลายสิไปช่วยเขาให้พันก่อนพาพี่น้องเบิ่งให้เดอ้อฝากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอลาัานสาวลำาพงในเดอ้อคลิปนี้กับชิจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องกับคำบาดสบายดีสาธุ